Setting ปี สองพันยี่สิบสาม ก็หลายๆ คนถามมาเยอะนะครับว่าเอ้ยพี่ใช้ Setting อะไรในปัจจุบันนี้วันนี้ก็จะมาเปิด Setting ให้ดูนะครับ พร้อมกับอธิบายว่าทำไมผมถึงเซตแบบนี้ ก็มาที่ Option นะครับหน้าแรกนะครับ General Matchmaking Preference เนี่ยผมทำไว้ในคลิป short แล้วนะครับ ก็คือตั้งค่ายิงบอทนะ ก็เลือกโหมดยิงบอทได้ตรงนี้นะครับผมมี สี่ โหมด Eliminate ก็คือยิงบอทให้หมดนะครับ อันนี้ก็ช่วยตัวประกัน แล้วก็ปกป้องตัวประกันนะครับผม แล้วก็ disarm bomb เนี่ย เวลาเราวาง bomb ปุ๊บบอทมันจะโถมนะ ผมจะ warm โหมดนี้ตลอดนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโหมดฝึกเล็กๆน้อยๆนะครับ คือการทำ damage เนี่ย ถ้า default ก็คือยิงส่วนไหนก็มี damage กับอีกโหมดหนึ่งก็คือยิงแค่หัวเท่านั้น ซึ่งนัดเดียวตายอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นการเลือก map นะครับ ก็แค่นี้สำหรับ matchmaking preference อันต่อไปนะครับ อันนี้ก็หลายๆ คนถามมาอยู่ ping นะครับ ping เนี่ยก็คือการกด Z นั่นแหละ ถ้าเราปิด off ไว้เนี่ยเราไม่สามารถ ping ได้นะ คือบางคนเนี่ยเผลอไปปิด off หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะกด Z ไม่ได้เพราะงั้นต้องเปิดไว้ ต่อไปเป็น DISPLAY Performance Metric นะครับ อันนี้ก็เป็นโชว์ด้านล่างเนี่ย ล่างซ้ายนะครับ โชว์ เอฟ พี เอส เนี่ย ถ้าผม off ไว้ก็ไม่เห็น ถ้า Minimal มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Advanced ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ผมส่วนมากผมจะเปิดไว้เป็น Minimal นะ ส่วนอันนี้เป็น Feedback นะ มันก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ขึ้นแค่ icon only หรือว่าเป็นตั้งค่า default แค่นั้นเองนะ ไม่มีอะไรมาก อันต่อไปนะครับผม Cycle Inside Camera Group นะครับ ก็จะเป็นการแยกกรุ๊ปของกล้องนะครับผม สมมติว่ามี สอง ชนิดก็คือกล้อง Zero กับกล้องโดรน คือเวลาเราสลับไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะวนอยู่ในแค่กรุ๊ปนั้น มีแค่กล้อง Zero ก็จะวนอยู่ในกรุ๊ปของกล้อง Zero แต่ถ้าเราปิด off ไว้เนี่ย มันก็จะวนทั้งหมดเลย ต่อไปเป็น drone after prep นะครับ อันนี้ก็คือหลังจากโดรน phase เสร็จเนี่ย ถ้าปรับเป็น manual ก็คือเราต้องกดออกโดรนเองนะครับ ถ้าเป็น semi auto นี่ก็คือมันจะออกอัตโนมัติถ้าเราไม่ได้ดูกล้องตัวเองนะครับ แต่ถ้าดูกล้องตัวเองเนี่ยเราก็ต้องกดออกเองนะ ส่วน automatic นี่คือออกทุกครั้งหลังโดรน phase จบนั่นเองนะครับ ผมก็จะตั้ง manual ไว้นะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้เล่นโดรนต่อเนื่องไปอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนะ match replay ก็แล้วแต่ใครนะครับว่าจะปิด off หรือ on อย่างบางคนชอบดู replay ก็เปิด on ไว้ Text Chat Channel นะครับผม อันนี้ก็เป็นการพิมพ์ text นะครับ ถ้าเราเปิดแค่ทีมเนี่ยเราไม่สามารถพิมพ์ all ได้นะ แล้วเราก็จะไม่เห็นแชท all ด้วย แต่ถ้าเราเปิด all เนี่ยเราก็เห็นทั้งหมดทีมเราทีมเขานะครับ ส่วน disable ก็คือเราไม่เห็นทั้งหมดเลยทั้งทีมเราทีมเขา cross play matchmaking นะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ก็ได้เพราะว่ามันจะ cross กับแพลตฟอร์มอื่น ถ้าเป็นฝั่งคอนโซลเนี่ยก็จะเป็น PlayStation กับ Xbox อะไรอย่างงี้ ของ พี ซี เนี่ยจริงๆมันมีเพิ่มมาก็คือ Luna นะครับ ซึ่ง Luna เนี่ยคนคนเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากสำหรับ พี ซี นะฮะ ตรงนี้ Crossplay Communication ก็คือสามารถที่จะคุยกับแพลตฟอร์มอื่นได้ในแชท ต่อไปเป็น HUD นะครับ วิธีปรับ HUD เนี่ยของผมจะเริ่มปรับที่ Minimal ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่จะปรับตามนี้ก็ทำตามนี้ได้เลยนะ คือเลือก Minimal ก่อน แล้วเราก็มาในหัวข้อของนี้ครับผม Reticle นะครับผม อันนี้ไล่เปิด on ให้หมดนะ เปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาในหัวข้อต่อมานะครับผม environment อันนี้ก็จะเปิดทุกอันนะครับ ยกเว้น teammate username นะฮะ ผมจะปิดชื่อไว้นะ ต่อไปอันสุดท้ายก็เป็น match information นี้ก็ไล่เปิดให้หมดแค่นั้นเนี่ยสำหรับการตั้งค่าของผมนะ อ่ะ หัวข้อต่อไปนะครับในส่วนของ audio audio นี่ก็ ไล่มาทีละอันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวไมค์ของเรา นะ อันนี้เป็นส่วนของหูฟัง ส่วนเมนูเนี่ยก็ปรับได้ตรงนี้นะ ใครอยากได้เมนูภาษาไทยอ่ะก็ปรับตรงนี้นะ ไทยก็น่าจะอยู่ อ่าลองสุดท้ายตรงนี้ ส่วนผมอยากเป็นภาษาอังกฤษก็ปรับอันแรกไว้ ส่วนซับไตเติลเนี่ยมันก็คือเป็นตัวหนังสือขึ้นบอกนะครับ เวลาคนในทีมหรือเราพูดอะไรเนี่ย ถ้าเราเปิด on ไว้มันก็จะขึ้นนะครับ แบบ reload อะไรเงี้ยมันก็จะมีบอก แต่ผมปิดนะ Master Volume ก็คือเสียงโดยรวมนะ Music เนี่ยผมปิดไว้ละ เนี่ยถ้าเปิดหน้าเมนู ก็จะมีเสียงเพลง ผมว่ามันรบกวนเกินก็เลยปิดนะครับ Dialogue นี่คือเป็นเสียงพูดนะครับ เสียงในเกมอะไรเงี้ย ตัวละครพูดว่า reload เลย เราก็จะได้ยิน ผมปรับไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ Dynamic Range นี่ผมก็ปรับเป็น Night Mode Voice Chat Volume นี่ก็คือเป็นเสียงพูดของเพื่อนร่วมทีมนะ ปรับดังก็ได้ยินเสียงดังนะ ผมปรับไว้ประมาณนี้ กันพวกไมค์ boost นะครับ Mute on Unfocus นี่ก็เวลาเรายุบจอนะ ปิด off ไว้อย่างเงี้ย แล้วผมเปิดเพลง แล้วผมยุบจอ มันก็จะมีเสียงเพลงขึ้นอยู่ตลอด เมื่อผมยุบจอ แล้วมีเสียงในเกมเหมือนกับเราไม่ได้ยุบจออะนึกภาพปะแต่ถ้าเราเปิด on ไว้ปุ๊บ แล้วเรายุบจอปุ๊บเนี่ย เสียงมันก็จะเงียบหายไปเลย อ่ะ voice chat record mode นะ ก็เป็น push to talk นะครับ หรือจะเปิดตลอด หรือว่าจะปิดไว้นะครับ ก็แนะนำก็ push to talk นะ บางคนแบบเปิดไมค์ค้างจะโดน mute ไมค์เอานะครับ อันนี้ voice chat record level ก็คือระดับเสียงของเรานะฮะ ปรับเยอะก็ดังนะครับผมแค่นั้นเอง ส่วนนั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นระดับเสียงนะ คือถ้าเราเซตไว้ที่ศูนย์เนี่ย คือไมค์มันก็จะดังตลอดแหละ แต่ถ้าเซตไว้ที่ร้อยเนี่ย ไมค์เราจะปิดนะครับ พูดง่ายๆเหมือนเหมือน TeamSpeak หรือว่า Discord อะคือมีระดับเสียง เราต้องพูดไประดับเสียงให้มันเกินที่เราตั้งไว้อะเสียงมันก็จะถึงจะออกไปนะครับ ประมาณนั้น ก็แนะนำก็ตั้งไว้ที่ศูนย์ ต่อไป Display นะครับผมก็ในส่วนของหน้าจอของเรานั่นเอง อันนี้ก็เป็นจอที่เลือกเล่นนะ อย่างผมมี สอง จอใช่ไหม อันนี้เป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์แน่นอนผมก็ต้องต้องเล่นจอที่แบบเฮิร์ตซ์เยอะสุด Resolution ก็ความละเอียดนะครับ บางจอปรับได้ สองเค อะไรเงี้ย ก็ปรับได้ แต่ว่าก็จะกิน frame rate นะ Display Mode Full Screen อันนี้ผมจะให้ความรู้นิดนึงนะผม ถ้า Full Screen ก็คือสำหรับคน stream นะ เวลายุบจอจอมันจะดำนะครับ ไม่ก็จอค้าง สอง อย่างนะ ส่วน Windows มันก็จะเป็นส่วนมากคนไม่ใช้อยู่แล้ว Windows นะครับ แต่ borderless เนี่ย อันนี้คือข้อดีนะ เวลาคุณ stream แล้วคุณใช้ borderless ปุ๊บเนี่ย คุณยุบจอปุ๊บยังจะเห็นการเคลื่อนไหวของในตัวเกมอยู่ ก็จะเหลือ สามสิบ เฟรมนะสำหรับ borderless refresh rate ก็ปรับตามจำนวนเฮิร์ตของจอเรานะ aspect ratio นะ ปัจจุบันผมใช้ที่ สามสิบสอง นะฮะ VSync ผมปิดอยู่แล้ว ผมไม่จำกัดเฟรมนะ เอ ฟ พี เอส limit ก็ปิดนะครับ ต่อไปก็เป็น wide screen little box นี่ก็คือมันจะเป็นขอบดำบนล่างนะ เขาเขียนไว้ว่าให้ feel แบบว่าดูหนังอะไรเงี้ยนะครับ ก็ปิดไว้ Field of view นะครับ อันนี้ก็เป็น F O V ผมปรับไว้ แปดสิบเจ็ด ส่วน HUD Display Area ผมปรับไว้ที่ แปดสิบ ก็เวลาร้อยหนึ่งเนี่ยมันจะชิดขอบเกินนะ ผมคิดว่า ย่นลงมาเนี่ย เวลาเหลือบขึ้นไปมองอฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเราเนี่ย มองง่ายกว่า ส่วนเมนู Display Area ก็ ร้อย กราฟิกนะครับ กราฟิกผมจะเล่นเป็นภาพที่ medium หมดนะ แล้วก็ตั้งแต่ ambient ลงมาถึง anti aliasing เนี่ย จะปิด off ไว้ทำไมถึงเล่นภาพ medium คืออย่างเงี้ยภาพ medium มันจะต่างจาก low ก็คือภาพมันจะมีมันจะดูชัดมากกว่า low บางทีมันดูมัวยังไงไม่รู้นะครับ คือสีมันกลมกลืนอะนึกภาพไหมแต่พอปรับเป็น medium ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันดูมีเฉดเงาหรือว่าความละเอียดของภาพที่มันชัดขึ้นนะมันมันมองง่ายขึ้นสำหรับผมก็ประมาณนี้ ส่วน Control นะครับผม Raw Input นี่ก็แนะนำให้เปิดไว้ ส่วน Mouse Look Inversion เนี่ยก็ให้ปิดไว้นะครับ อย่าไปเปิด เปิดปุ๊บคือเพี้ยนเลย อันนี้เป็น sens ผมนะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมเล่น สิบห้า สิบห้านะครับ ส่วน เอ ดี เอส ก็เท่านี้นะครับ Mouse Scroll เนี่ยผมจะปิดไว้นะ บางทีมือไปฉลับเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนปืน ก็คือเป็นปุ่มลัดในการเปลี่ยนปืนนั่นเอง ผมใช้กดเลขเอานะในการเปลี่ยนปืนนะ Gadget Deployment เนี่ยกับ Drone Deployment แนะนำให้ตั้ง Advanced นะ ซึ่งหลายๆคนอ่ะยังไม่รู้เนี่ยเช่น Drone Deployment เนี่ย ถ้าปรับเป็น Standard ปุ๊บเนี่ย เราปาโดรนไปปุ๊บมันจะเข้ากล้องให้เลย ถ้าเราปรับเป็น Advanced เนี่ยเราก็สามารถที่จะปาโดรนหลอกได้นะครับ ก็คือไม่เข้ากล้องทันที ต้องกดเล่นกล้องเท่านั้น ถึงจะเข้าโดรนให้ ส่วน Aim เนี่ยก็จะเป็น Hold นะผม Lean เป็น Toggle นะครับ Sprint เป็น Hold นะครับ Crouch เป็น Toggle Prone เป็น Toggle Walk เป็น Hold นะครับ ซึ่งเรามาดูในหัวข้อของ Customize Control นิดนึงนะครับผม คือปกติแล้วผมเป็นผู้เล่นฮอนเก่า ผมก็จะติดตัว T ไปพูดนะ ผมว่า default อ่ะมันเป็นตัว U มันไกลมือไปเว้ยเวลาจะคุยกับเพื่อนร่วมทีมมันมันต้องเอื้อมเยอะพอเป็นตัว T มันยังแบบใกล้ตัว R reload เราเอื้อมมาแบบกดได้เลยอ่ะ เพราะงั้น push to talk ผมจะปรับเป็นตัว T นะครับผม ส่วน chat team เนี่ย ผมว่ามันมันอยู่ไกลเกินเหมือนกันนะ ผมก็จะใช้เป็นลูกศรซ้ายนะ Chat all ก็เป็นลูกศรขวา เลื่อนลงมาครับด้านล่างเนี่ยผม primary gadget ก็คือความสามารถของตัวละคร ผมจะตั้งเป็นเมาส์ข้างนะนะครับผม เมาส์สี่ แล้วก็ secondary gadget เนี่ยเป็นเมาส์ห้านะฮะ ส่วน สี่ กับ สาม เนี่ย ผมจะเอาไปไว้ไกลๆสุดเผื่อแบบฉลับไปโดนนะ แบบไม่ตั้งใจก็จะปรับเป็นลบแล้วก็เท่ากับนะผม อันนี้เราไม่ไปกดมันอยู่แล้ว เพราะงั้นมันจะไม่มีความเสี่ยงที่แบบเราจะกดเปลี่ยนปืนแต่ฉลับไปโดน สาม อะไรเงี้ยไม่มีอุบัติเหตุแบบนั้นนะครับ privacy นะครับผม อันนี้ก็เป็นการสร้างชื่อเล่นนะครับ ซึ่งสามารถตั้งได้ทั้งหมด สิบ ตัวนะสามตัวขึ้นไปไปจนถึง สิบ ตัวนะครับ แล้วระบบก็จะสุ่มเลขท้ายตามมา ในแต่ละตาเนี่ยเลขมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคำว่า you ตรงเนี้ยถ้าเราเปิด on ไว้เนี่ยใน Kill Feed มันก็จะแทนตัวเราว่า you นั่นเอง Hide Avatar ก็คือปิดรูปในเกมของเรานั่นเองนะฮะ อันนี้คือเปลี่ยนชื่อภายในเกมนะครับ ผมปิด off ไว้ ถ้าเปลี่ยนเป็น all ก็คือมันจะสุ่มชื่อมาใหม่ ทั้งฝั่งเราฝั่งตรงข้าม หรือถ้า all but squad ก็คือสุ่มแค่ทีมเรา Opinion only ก็จะเป็นสุ่มชื่อฝั่งตรงข้ามเท่านั้น Matchmaking delay นะครับผม ถ้าเราตั้งไว้ศูนย์ถึงสามสิบ วิมันก็จะแบบภายในศูนย์ถึงสามสิบ วิมันก็จะสุ่มเวลากดห้องให้ ตั้งไว้เยอะก็ทำได้เยอะนะ ก็กันพวกแบบกดดักสำหรับสตรีมเมอร์อะไรเงี้ย อันนี้ Hide Region and Latency นะครับก็เป็นการปิด ping ว่างั้นเถอะ มันก็จะไม่ขึ้นโชว์ว่า ping เท่าไหร่ หัวข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนสีเป้านะครับ หลายๆคนถามนะว่าเฮ้ยพี่เปลี่ยนสีเป้าตรงไหนก็คือหน้านี้นั่นแหละนะครับผม ปรับเป็น custom นะ แล้วก็เลือกตามสีเราได้ ช่วงนี้ผมก็จะใช้สีเขียวแล้วก็ความชัดที่ ร้อย ส่วน screen shake เนี่ยก็แนะนำให้ปิด off ไว้นะ เพราะว่าถ้าปรับ medium หรือ default เนี่ย เวลาเกิดแรงระเบิดอะไรเงี้ยหน้าจอมันจะสั่นนะครับ ก็ปิด off ไป team color นะครับก็คือปรับสีของทีมเราทีมผมเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมฝั่งตรงข้ามเป็นสีส้มนั่นเองนะจะปรับเป็นสีแดงก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของแชทนะ ก็คือ chat scale เนี่ยพูดง่ายๆคือถ้าปรับเยอะตัวหนังสือในแชทก็จะใหญ่มาก แบบใครสายตาไม่ดีอยากเห็นแชทใหญ่ๆเงี้ยก็ปรับเยอะๆก็ได้ ก็จบไปนะครับสำหรับการตั้งค่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ยังไงใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you จ้า